ครับ สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้นะครับมี เอฟ ซี ช่างดลนะครับ เดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ ติดตั้งระบบแก๊ส LPG ในรถตู้ดีเซล ติดที่จังหวัดภูเก็ต หมดเงินไป ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ราคาสูงกว่าช่างดลอยู่แล้วนะครับ แต่ติดแล้วไม่จบ รถใช้ทั้งน้ำมันทั้งแก๊สร่วมกัน กลายเป็นกิน สอง ต่อ กินน้ำมันด้วย กินแก๊ส LPG ด้วย ปัญหาที่พบนะครับ คือ หนึ่ง ครับ สายไฟ wiring สายไฟมาผิด ข้อที่ หนึ่ง เลยนะครับ ข้อที่ สอง ติดตำแหน่งหัวฉีดมาผิด ข้อที่ สาม ติดตำแหน่งหม้อต้มมาผิดนะครับ และข้อที่ สี่ ครับ ปรับจูนระบบแก๊สผิดวิธี ไปสั่งเชื้อเพลิงน้ำมันกับแก๊สร่วมกัน ประสบการณ์หรือความชำนาญในเรื่องของการติดตั้งระบบแก๊สเนี่ยสำคัญมากๆ โดยเฉพาะรถยนต์ดีเซล ท่านที่อยากติดแก๊สนะครับ หาช่างที่มีความชำนาญในเรื่องของระบบแก๊สโดยตรง จะดีที่สุดจะได้ไม่ต้องเสียเงิน สอง ต่อ ซึ่งการแก้งานเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนงานติดตั้งใหม่ ช่างดลคุยกับเจ้าของรถแล้วนะครับ ว่าจะพยายามแก้งานให้ดีที่สุด สวยที่สุด เรียบร้อยที่สุด ท่านที่ต้องการติดตั้งระบบแก๊ส LPG ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ดีเซลหรือเบนซินนะครับ มองหาร้านและช่างผู้ชำนาญในการติดตั้ง ท่านจะได้เสียเงินเพียงครั้งเดียว แล้วก็ใช้งานประหยัดแบบยาวๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ครับผม